ละครสั้นเรื่อง เข้าค่ายลูกเสือป ห้าทับหนึ่ง จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยตราเลส เอาล่ะ ตอนนี้ครบยังจ๊ะ เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะ อ่ะ เด็กหญิงเจ้าใจ มาค่ะ เด็กหญิงเพียงคุณ มาค่ะ เด็กหญิงโมเดล มาค่ะ เด็กชายแม็กเกอร์ มาครับ เด็กชายเจ้าน่าน มาครับ โอเค ครบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ปะขึ้นรถ ออกเดินทางเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะแวะปั๊มให้ละกัน ถ้าใครปวด อยากเข้าห้องน้ำหรือใครอยากจะแบบ เรียกไง เมารถไปอ้วกก็ได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวครูจะพาแวะยูมาร์ทก่อน โอเคไหม
หิวหิว
หิวแล้วค่ะ หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้าอ่ะ ถ้างั้นก็ดีละ ถ้างั้นมา นี่ยูมาร์ทจอดเลย ลงมานะจ๊ะเด็กๆ อ้าว โมเดลกับแม็กเกอร์ล่ะ อ๋อนี่ไง โอ้โห ลืมไปเลย โอ้ย หน้าตาเหมือนกันเกินครูขออภัยนะจ๊ะนักเรียน เชิญเรียกซื้อของได้ตามสบายเลยค่ะ โอเคจ้า เอาอะไรดีจ้าเด็กๆเลือกได้เลยนะ ใครมีตังค์มาเท่าไหร่ ใครแบบไม่ได้เอาตังค์มามายืมครูก่อนได้เลยนะจ๊ะ อืม
ฉันซื้อกะเพราดีกว่า
ฉันซื้อโค้ก
ฉันกินซาลาเปา
ฉันอยากกินขนมจีบ
เล
เอาช็อกโกแลตด้วย
เจเล่ด้วยนะ
ไอติมด้วยไหม เอา เอาทั้งหมดนี้ค่ะใส่ถุงนะคะ เอาทั้งหมดนี้มารวมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มี all member ไหมคะ มีค่ะ กดเบอร์เลยค่ะ ค่ะ ตึ๊ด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 โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด บาท จากของเด็กนักเรียนทั้งหมดนะคะ อ่า นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีเอาถุงรับถุงพลาสติกไหมคะ เออไม่เป็นไรค่ะ พอดีมีกระเป๋าอยู่แล้วใส่ในกระเป๋านี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ขึ้นรถกันเลยนะจ๊ะนักเรียน เดี๋ยวใครหิวอะไรบอกครูได้เลยนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปจุดมุ่งหมายของเรากันเถอะ ชึบ ไป ทางนี้ใช่ไหม เออใช่ ถ้าคุณจำไม่ผิดอะนะ พอดีที่นี่เราไปเกือบทุกวันเลย เกือบทุกปีเลยอะ ที่เนี่ยเป็นที่ที่ดังมาก เกี่ยวกับการเข้าค่ายลูกเสือ บอกเลยนะถ้าแบบโรงเรียนไหนอะมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ต้องมาที่นี่ โคตรเลิศโคตรเชิดโคตรปังอะบอกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครูขอจำก่อนว่ามันไปทางไหนต่อ น่าจะทางนี้ละมั้งนะ แล้วก็ขึ้นไหม ไม่รู้อะ ครูจำไม่ได้แล้วอะนักเรียน เดี๋ยวครูจะลองขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ จำได้ว่ามันต้องขึ้นภูเขานี่ ห้าสิบนาทีผ่านไป โห ครูหลงอยู่ตั้งนาน ครูดู Google Map แล้ว ต้องไปทางนี้ตามลูกศรไปเลย แล้วครูมาทางผิดตั้งนานเลย
หนูก็ว่าทำไมนานจัง
ครูหลงนะจ๊ะ ขออภัยนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องขึ้นทางนี้มั้ง โมเดลเธออย่าหลับดิ เออ แล้วไงฉันง่วงนี่นา แล้วก็ต่อไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ เลี้ยวเหรอ ขับไปก่อนเหรอ โอเค ฉันกลัวว่าฉันจะหลงนะสิ แล้วติดอยู่ตรงนี้จนเย็นเลยแน่ๆโอ้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนักเรียนจะไล่ไปไหมเนี่ยฮะเดี๋ยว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 ที่นี่ปราสาทของตระกูลนั่นแล้ว
คุณหลงเหรอคะ
เรามาไงเนี่ย โอ้ยครูนี่บ้าจริงๆ
คุณหลงเหรอคะ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ โอ้ยรถพังไปหมดแล้ว รถนี้ทำมาจากพลาสติก โอ้ แต่เครื่องยนต์ของแท้เลยล่ะ แต่ทำมาจากพลาสติก แล้วก็ทางนี้ใช่ไหมอ่าน่าจะทางนี้แหละมั้ง เออ อาจจะทางนี้ เออ กว่าจะถูกเว้ย
ว้าว
รอก่อนนะจ๊ะนักเรียน ใกล้ถึงแล้วอีกแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเขา
ขึ้นเขาอีกแล้วเหรอ
ทำใจดีๆไว้นะจ๊ะ
ฉันหลับรอแล้ว
<laughs> ถึงบอกด้วยนะ ฉันขอหลับก่อน เฮ้ย เจ้าใจอย่าเพิ่งหลับดิ เย้ ในที่สุดฉันก็มาถูกทางสักที ไม่ได้มานานเลยหลงลืมสักนิดหนึ่ง ไม่น่านิดว้า
โอ้โอ้โอ้ โอเค
ไม่น่านิดแล้วค่ะครูหลงมาเป็นชั่วโมงแล้ว ขอโทษจ้ะนักเรียน โอ้ย รถจะไหวไหมเนี่ยพังอยู่แล้ว
โอ้
ครูว่าถ้าถึงตรงนั้นต้องซ่อมแล้วล่ะ เย้ โอ้โห
ถึงแล้วเหรอคะ
ถึงแล้ว โอ้ว้าว
เกือบ
เกือบไปแล้วเชียว เดี๋ยวขับไปตรงนั้นก่อน ถ้าตก โอ้ ถ้าตกน้ำขึ้นมานะนี่ อื้อหือเลยอะ โอเค โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถึงแล้วจ้านักเรียน จอดรถเลย จอดรถตรงนี้ โอเค ลงมาได้เลยจ้ะนักเรียนทุกคน ปะปะปะเดี๋ยวเราไปจับจองที่นอนกันดีกว่านะ อ่ะ มาจ้ะมาจ้ะเอาแล้วเด็กชายแม็กเกอร์ล่ะ เด็กชายแม็กเกอร์อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
หลับอยู่ในรถหรือเปล่าคะ
โอ้ผมมาเพิ่งผม
โอ้
หลับไปนิดหน่อยอะครับขอโทษนะครับ
โอ้ โห
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวสักตอนสิบโมงเราค่อยไปเล่นฐานกันนะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปเปลี่ยนชุด เออเป็นชุดไพรเวทนะจ๊ะ แล้วก็ออกมาเข้าค่ายเอ่อออกมาเจอกันตรงนี้ตั้งสิบโมงนะจ๊ะ เดี๋ยวแยกย้ายไปทำภารกิจส่วนตัวด้วย
โอเคค่ะ
เจอกันนะจ๊ะนักเรียน
ค่ะ
พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ พวกเราพร้อมแล้วและแต่งตัวเสร็จแล้ว ใครพร้อมปีนต้นไม้เหมือนฉันบ้าง ฉัน โอ้ยไอ้ไอ้นั่นยังไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้นั่นเสร็จยังวะ เฮ้ยแป๊บดิ รอแป๊บนึงไม่เป็นหรือไงวะ เออเออเออเฮ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย รอนานไหมครับ ผมมาแล้วครับคุณครู โอเค เมื่อมาแล้วก็ดีไหน เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะ เด็กชายแม็กเกอร์ มาครับ เด็กชายเจ้านาฏ
มาครับ
มาครับ เด็กหญิงโมเดล มาค่ะ เด็กหญิงเจ้าใจ มาค่ะ เด็กหญิงเพียงเธอ
มาค่ะ
โอเค ครบแล้วใช่ไหมปะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะพาไปเล่นฐานเลย ตามมาอย่างให้เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน เดินตามมากันเป็นแถวนะจ๊ะนักเรียน อย่าแตกแถวนะ
ว้า ว น่ารักจัง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาฐานที่ยังไม่เปียกแล้วกัน มีฐานไหนบ้างที่ยังไม่เปียก อาฐานนี้ไหม อาฐานแรกคือฐานพิชิตความสูง
สูงสูง
อ่ะ ก็คือเดี๋ยวครูอาจจะอธิบายกฎของการเล่นให้ดูนะ ก็คือ ถ้าเราอะไปถึงยอดสูงสุดโดยไม่ได้ล่วงตกลงมาจากตรงนี้ ก็ถือว่าจะได้รับ เหรียญติดตรงเสื้อ ลูกเสือเนตรนารีไปเลยว่า พิชิตความสูงได้ถึง สามเอ้ยเท่าไหร่วะ
ห้าเมตรปะ
ห้าเมตรค่ะ อ่ะ
อุ้ย
ใครพร้อมแล้วไปเลย
ฉันอยากได้เหรียญน่ะ
เดี๋ยวครู มี safety ให้นะแบบหนึ่ง
ว้าว
อ่ะครูเตรียมฟูกที่นอนแบบใหญ่ๆให้แล้วนะ นี่หูคือถ้าสมมติแบบ หล่นลงมาปุ๊บ ไม่เจ็บแน่จ้า นี่ถ้าสมมติเราถึงตรงนั้นปุ๊บแล้วเราอะหล่น คือเราก็ จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็จะไม่โดน เอ้ยก็จะโดนนะจ๊ะ โอเค ใครพร้อมแล้วผู้กล้าของเรา ใครจะเป็นคนแรก เออผมเองครับ เดี๋ยวผมจะลองดู
ว้า ว
นี่ เดี๋ยวฉัน จะพาเธอไปด้วย อุ้ยไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากไป ฉันกลัว โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเดินดูฉันนะ โอเค ขึ้นไปได้เลยจ้ะ ผมกลัวเหลือเกินเว้ยแต่ช่างเถอะเพื่อเจ้าใจ ฉันทำได้เว้ย
เข้าใจ
หุย หุยเริ่มสูงแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วทำไมอ่ะ
ฮึบฮึบ
กว่าจะก้าวได้แต่ละขั้น
เดี๋ยวมาก
เสียวลำไส้ไปหมดเลย
โอ้โหยี่สิบเมตรได้นะนี่
โอ้โห สูงแล้วอ่ะ ผมกลัวแล้วอ่ะ โอ้ยฉันกลัวแล้วอ่ะ วิมีคนตั้งใจดูฉันเพียบ ถ้าฉันตกคงไม่เท่อ่ะ ถ้างั้นฉันต้องรีบไป
แล้ว
ใกล้แล้ว อีกนิด สู้เขาดิว่าใช่ แตะปุ๊บ
ว้าว
หัว ผมถึงแล้วครับครู ลงมาได้เลยจ้า อยากลองโดดลงไปจัง ได้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่เอา อ้าว เกือบตกแล้ว ผมมาแล้วครับ ผมเก่งไหมครับครู
เก่งมากเลยจ้า
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปรับรางวัลตอนวันพรุ่งนี้นะ ตอน เอ๊ะ วันนี้แหละตอนเย็น
ตบมือให้เพื่อนหน่อยจ้า
โอเค ใครจะเป็นผู้กล้าคนต่อไปใครใครไอ้นั่นเรามานั่งตรงนี้ได้เลยจ้ะสามารถไปเป็นคู่ได้ เจ้าใจเธอมากับฉันไหม ได้ได้ได้เธอสัญญานะจะไม่ทำฉันตก ไม่หรอกถ้าตกก็ตกไปพร้อมกันนี่แหละ อ่าสองสาวไปเลยจ้ะ ไปไปไปสู้สู้สู้เขา
เสียว
ดูทางดูทางดูทางใจะเย็นๆหายใจเข้าลึกๆใกล้ใกล้จะตกแล้วอีกนิดเดียว ชึบเย้ หนูผ่านค่ะครูเก่งมากคือไปเป็นคู่ด้วยแล้วทางมันแคบด้วย โหเลิศจริงๆจ้ะพวกเด็กพวกนี้ ชื่อ เก่งมากเลยจ้ะทุกคนตบมือให้เพื่อนหน่อย ไปอยู่กับเจ้านงเจ้าน่านของเธอไปเลยอะไร เว้ย หวานจังไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว เว้ย วันนี้ เสียดายอ่ะเออตะวันอยู่กองสองแล้วนี่มาเข้าค่ายกับกองหนึ่งทำไมวะ โอ้ย นี่เธอไปกับฉันหรือเปล่า ได้สิ ไปไปไป เดี๋ยวเธอลองอ่ะเดินตามหลังฉันมาไหมฉันอยากรู้ว่าพวกเราจะเก่งไหม
พี่แม็กเกอร์
พี่แม็กเกอร์สู้นะ เออโมเดล ชึบชึบชึบค่อยๆนะโอ้ ฉันเกือบตกแล้ว มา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  ค่อยๆขึ้นนะ ชึบชึบ เราต้องรอดเราต้องผ่านให้ได้ เย้ ไปไปลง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 กลับหลังกลับหลังชึบชึบ อุ้ยฉันเกือบไปแล้วไปไปไป ผมมาแล้วครับครู เก่งมาก ตบมือให้เพื่อนหน่อยจ้ะ รอต่อ อี พี สองนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย